ใส่เซเว่นเด้เซเว่นเด้เซเว่นตัวใดตัวใดเซเว่นตัวใดมามิวกี้ชี้ดู ตัวนี้แม่นบ่นี่อันนี้สิเป็นมาพี่เจ
เป็นมาชิเจ
เออนี่อันนี้มาพี่เจนี่มาพี่เจซ้ำกันเลยกับมามิวกี้นี่
ของเก๋
เออนี่ของเจเซเว่นเซเว่นหงตุบตุบนี่นะนี่หงตุบตุบตาตุบตุบนี่เซเว่นนี่อืมนะลองเอาอาหารมาเกลือเพิ่นพี่น้องเลยหัวอาหารแล้วนะหัวอาหารผสมมาผสมนมหรือว่าผสมน้ำเนาะนายฝรั่งเพิ่นผสมไว้ให้เนาะก็อันนี้ตักมาให้เพิ่นกินลองเบิ่งเนาะอย่าว่ากินบ่เบิดแต่ว่าหลายโตกินกับญาติกันกินกันนะสิเบิดอยู่พี่น้องโอ้แม่ก็กินน้ำกราบสบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดสุขุสุขคนเด้อมื้อนี้ก็พามิวกี้เพิ่นมาเบิ่งหมาน้อยพี่น้องหมาน้อยก็หากันนอนตื่นเนาะ
จ๊ะเอ๋
จ๊ะเอ๋เออจ๊ะเอ๋นอนตื่นแล้วเอาเพิ่นมาปล่อยไว้ข้างนอกพี่น้องให้เพิ่นมาขี่มาเหี่ยวอยู่ข้างนอกเนาะถ้าเพิ่นตื่นเลยเพิ่นสิ
มาดุม
ขี่เหี่ยวใส่บนนอนพี่น้อง
เอ๋
นี่เนาะยามกลางเว้นแม่เพิ่นสิเอามานอนนี่พี่น้อยมานอนมาขังไว้นี่เนาะยามกลางคืนเลยเพิ่นสิเอาเข้าไปไว้ในพี่น้อยเริ่มใหญ่แล้วพี่น้อยเริ่มเล่นหันแล้วลิลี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 ระวังล้มระวังล้มลิลีลิลีใส่เซเว่นเด้เซเว่นเด้เซเว่นตัวใดตัวใดเซเว่นตัวใดมามิวกี้ชี้ดูตัวนี้แม่นบ่แม่นบ่หืมตัวใดมามิวกี้ไปซี่ไปอุ้มเอาดูตัวใดเซเว่นไปอุ้มเอาเซเว่นมาเฮ้เซเว่นตกแหละไปอุ้มเอาอืมอืมเป็นดีใจฮะนี่อืมอืมขึ้นตกตกแล้วเพิ่นขึ้นบ่ได้
ไม่
อืมนี่แต่ห้อยเหี่ยวห้อยหยังเพิ่นพี่น้อยตื่นนอนมาแล้วพากันเหี่ยว
ไม่ ไม่
อืมใช้มาพี่เจเด้มาพี่เจก็มีได้นี่นี่เอ๊ะตัวใดมาพี่เจเบิ่งตัวนี้ป่ะ พูดมาพี่เจกี้กี้ พูดมาพี่เจนี่นี่อันนี้จะเป็นมาพี่เจ
เป็นมาพี่เจ
เออนี่อันนี้มาพี่เจนี่มาพี่เจซ้ำกันเลยกับมามิวกี้นี่
ของเจ
เออนี่ของเจ เออ
เจให้
เอออันนี้ของของพี่เจ เออผู้อันนี้ของมิวกี้ผู้ไปอุ้มมาของมิวกี้นะไว้ หาไปอุ้มมาเซเว่นขึ้นมา เนี่ยเซเว่นนะเอาเซเว่นขึ้นมาไว้ ขึ้นได้ปะนี่เซเว่นอยู่พี่ เออเออขึ้นได้แล้วเซเว่นขึ้นได้แล้ว เซเว่นขึ้นได้แล้วเซเว่นขึ้นได้แล้ว โอ้โหอยากขึ้นมา โอ้ย โอ้ยขึ้นมาอ่ะอึบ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 ขึ้น ไปขึ้นไป <laughs> โอ้ยโอ้ยเอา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 โอ้ย เพิ่นก็เริ่มฮัดเกลือข้าวน้ำเลยพี่น้อย เกลือข้าวน้ำแล้วก็ให้กินนมน้ำเนาะ อย่างเล่น หากันนอนตื่นมาหน่อยกะ โอ้ถ้าเพิ่นบ่คายออกนี่พี่น้องเอ้ย พระเลี้ยงไว้เบิดนี่นะป้าเตอ คนแถวนี้คือสิเข้ามาบ่ได้พี่น้องเอ้ย คือสิ เสียงเห่าสนั่นหวั่นไหว ตอนนี้สามโตก็ยังยามกลางค่ำกลางคืนเนาะคนเข้ามาก็ยังแบบว่า อ่าบ่ได้พี่น้องเอ้ย คนเข้ามาขี่รถผ่านทุ่งผ่านทางก็ยังแบบว่าเห่า นี่มาหน่อยกินนมนะ อุ้มเซเว่นมากินนมไหม อุ้มเซเว่นมากินนมตัวสีดำนะ อันนั้นมาพี่เจเลยอุ้มมามาพี่เจกะ
มาพี่เจ
เออ เดี๋ยวสิลองป้อนข้าวก่อนพี่น้อง แม่ก็บ่อยากค่อยให้ลูกกินนมบันไดพี่น้องเลย เซเว่น เซเว่น เซเว่นหงตุบตุบนี่นะนี่ หงตุบตุบตาตุบตุบนี่เซเว่นนี่ อืม เทเว่นเทเว่น เอ้ยทางลิ้นอยู่หั่นแหละลูก นี่แต่โตเป็นตาแพงพี่น้อง สายพันธุ์โกลเด้นผสมอ่าอย่างว่ายิน แม่เพิ่นว่าลอบดอหรือว่าลาลาลาวาดอยอะไรพี่น้อง สายพันธุ์ลอบดอ ลอบดอ อืมอืมอืม อืมอืมโอ้โดดนิ้วเลย หิวแล้วเซเว่นเนี่ย ดูดนิ้วแล้วนี่ เซเว่นหิวนมแล้ว เนาะดูดนมมิลกี้เลย ดูดนมมิลกี้เลย
มันกินนมนิ้ว
อืม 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 เอ้นี่ เบิ่งลองเอาข้าวมาป้อนเบิ่งดูเดี๋ยวลองข้าวมาป้อนดูกันพี่น้อง ว่าเพิ่นสิกินบ่ ฮะลองเอาอาหารมาเกลือเพิ่นพี่น้อง หัวอาหารแล้วเนาะหัวอาหารผสม ผสมนมหรือว่าผสมน้ำเนาะ นายฝรั่งเพิ่นผสมไว้ให้เนาะ เกลือลองเบิ่ง ก็กินอยู่ได้พี่น้อง นั่งลงอีหลานั่งลงอย่าแล่นไปแล่นนะ เออนั่งลงหั่นแหละ อ้าวอ้าวอ้าวกินด้วยตัวได้กินบ่
มันได้กิน
เฮ้ย
มันได้กิน
อืม บางตัวก็กินบางตัวก็บ่กินเนาะ
อ๋อกินเบิด
อืม อืม อ้าวอ้าวขึ้นไปขึ้นไปอ้าว เดี๋ยวให้เพิ่นกินเบิดก่อนพี่น้องอาจารย์สิตักมาให้เพิ่นกินเองเนาะ เพราะอันนี้ตักมาให้เพิ่นกินลองเบิ่งเนาะอย่าว่ากินบ่เบิด แบบว่าหลายโตกินกับ ญาติกันกินกันนะสิเบิดอยู่พี่น้องโอ้แม่ก็กินน้ำ
นี่
อืมลิลี่ ตัวก็เฮ็ดแม่กิน <laughs> ก็ลักกินนมเนาะพี่น้องลักกินนมแม่ อาศัยยามแม่ กินข้าวกินหยัง ใหญ่มาแล้วคนก็เริ่มฟูขึ้นเลยพี่น้อง เริ่มสิฟูขึ้นคือแม่แล้วเนาะ หูตุบๆมานี่บ่ฮู้ว่าเลี้ยงยาก อ่า หรือบ่เนาะ สิเลี้ยงคือมา ธรรมดาคือมาบ้านมาหยังเฮาอยู่บ่พี่น้องเอ้ย บ่าวจรก็เอาไว้ลองเลี้ยงเบิ่งตัวหนึ่งพี่น้อง เลี้ยงเบิ่งเนาะเอาไว้เฝ้าบ้านเฝ้าหยัง อืม โอ้ยเบิดเฉยพี่น้องเอ้ยทั้งลูกทั้งแม่เนาะกินน้ำเดี๋ยวเอามาให้เพิ่นกินอีกก่อนพี่น้อง เอาตักมาให้เพิ่นกินอีกเนาะ อืมเอามาให้กินรอบสองพี่น้องเอ้ย นี่เนาะ
หามาหน่อย
แม่ก็อยากญาติกินน้ำลิลี่บ่บ่
หา มาหน่อย
เอาไว้ให้ลูกกิน
หาหามาหน่อย
อืม
มาไปหาแม่ ทำกินข้าว
โอ้ ปีนท้องแล้วตัวนี้ ญาติกันกินไล่โตพี่น้องเอ้ยยังกินเบิดไว้ ญาติกันกินเลยคือว่าแซ่บ อ้าวขึ้นไป อ้าวขึ้นไป ที่อย่าเล่นโลกอย่าเล่นเด้อมันเปื้อนเด้อ อย่าอมเด้อเดี๋ยวล้างมือเด้อ อย่าเอาเข้าปากเด้อ เดี๋ยวแดดอ่อนพี่น้องให้สิพาเพิ่นยังลงสวนเนาะไปเก็บหมักถั่วพี่น้อง เก็บหมักถั่วอยู่สวนอยู่ฝั่งคลองพุ่นละ อ่ะอ่ะ ลูกกินน้ำแม่กินน้ำ เอาโอเคพี่น้องเอ้ยตอนนี้ก็เกลือมาน้อยแล้วแหละเนาะ ตอนนี้ก็พาเพิ่นก็เข้าอ่า คอกเพิ่นพี่น้อง ให้เพิ่นนอนพักผ่อนเนาะ สาวพรก็กำลังดังฟืนดังไฟพี่น้องกำลังหา หาตัดไม้อ้อยเนาะกำลังเตรียมดังไฟหนึ่งข้าวพี่น้อง อ้าแต่แดด แดดยามแรง
เอาผมไปลูกมันแดด
เดี๋ยวเพิ่นหนึ่งข้าวแล้วก่อนพี่น้องจังสิพาเพิ่นลงมาสวนเนาะ
เอาห่มไว้มันแดด
ไปเข้าห่มไปมันแดดไป
มันแดดแม่พันพื้นอยู่นี่
มันแดดมันแดด เอ๊ะแต่นี่นี่
ใส่ ดอกเก็บแล้วโต๊ะแก่นหาบ่ได้
นี่เป็นพลานหินคักเลยพี่น้อง
โอ้ยหิวข้าว หิวข้าวกับยังมาตะเลง
จักเลยแกงกบกินป่ะ
เป็นกบก็มีแต่ไข่ตู้ผักอย่างอื่นบ่มีใส่ผักนะ ไม่มีผักใส่บวบ
มีผักใส่ มันนี่ตลาดบ่ได้ไปตลาดซ้ำเนาะ
ข้าวกับยัง
อ่าเดี๋ยวสิไปหาซื้อกับข้าวให้มิวกี้กับพี่น้องมิวกี้กับบ่มีแนวกินเนาะ
ซื้อน้ำมาเลย
ซื้อหยัง
ตามอย่างถูก น้ำปลาน้ำตาลปลาแดก
อ่า เดี๋ยวสิไปร้านค้าอยู่ในหมู่บ้านไหนล่ะพี่น้อง เริ่มคันเลยเนาะยังสิพาเพิ่นลงไปอ่าฝั่งคลองอยู่ โอ้พ่อใหญ่ก็ยังบ่ทันเมื่อ พ่อใหญ่ก็ยังเราตอกอยู่เนาะที่นี่เรามาหาบ่กินนี่ เรามาหาหยัง
มาทำมาส่งถ้วยแล้วทำมาเจ้า
อ๋อ
มาส่งถ้วยทำว่าไปใช้
เออ
เขาบ่มีหมูปิ้งกับแหนมมันเด้อเฮ้ยเขาเห็นอยู่ว่าแหนมแหนม คือบ่จอมขายนั่นแหนมปิ้งนั่น
เอ
เขาเห็นอยู่ในห้างแล้วค่ะ
อ อืมอืม
เอาแหนมปิ้งดีกว่าหมูปิ้งหวาน
เออเอาโอเคฝากพี่น้องสำหรับคลิปนี้กับบ่าวจรก็สิขอจบคลิปเอาไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและเป็นกำลังใจให้บ่าวจรนำเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วสบายดีสวัสดีพี่น้อง